เห็นอะไรไหมครับ3ตัวหน้าที่ทุกคนขอมาและอยากให้ผมทำที่สุด วันนี้แหละ คนดูจะได้เห็น MSN สมใจอยากสักที โหแล้วบอกตรงว่าพี่แปลงร่างมาด้วยนะครับผมดูดิ บอกตรงว่าจีเนียสร่างเนี่ย ถ้าได้ใส่แว่นแล้วอ่ะ จะโหดขึ้นประมาณ10 เท่าอ่ะแค่นั้นแหละ <laughs> ดูครับผม MSN 5โอ้โห สมการรอคอยวันนี้ก็มาถึงสักทีนะเนมาซัวเรสเมสซี่ยืน3ตัวหน้านะครับเนี่ยและแต่ละร่างเป็นร่างที่โหดที่สุดของแต่ละตัวด้วยนะเนมา107เมสซี่108ซัวเรสก็107โอ้โหนี่มันฝันร้ายของฝ่ายตรงข้ามจะชัดคุณผู้ชม ใครสุ่มเจอจีเนียในแรงก็บันไลไส้ด้วยนะครับผมสำหรับผู้โชคดีที่สุ่มเจอนะคุณผู้ชมและดูฟอร์มบีซะด้วยโอ้โหขอได้ไหมขอฟิตทั้ง3ตัวได้ปะอยากเห็นฝ่ายตรงข้ามโดนยิงเละเป็นขี้อ่ะแค่นั้นแหละและผมมากับร่างใส่แว่นแม่งรอดูได้เลยว่าจีเนียจะสุดขนาดไหนนะครับผมถ้าถอดแว่นเนี่ยคือกากแต่ถ้าใส่เนี่ย double กาก <laughs> ไม่ใช่ เก่งดิวะถ้าไม่เชื่อรอดูเลยนะครับผมจีเนียร่างใส่แว่นกับคอมโบ MSN จะเป็นยังไงในเกมนี้นะแล้วเราไปดูกันได้ เกม นี่สินะ ผู้โชคดีที่สุ่มเจอจีเนียส ร่างใส่แว่นตาคุณผู้ชมรอดูได้เลยนะครับผมมันจะเป็นฝันร้ายของฝ่ายตรงข้ามแน่โอ้โหและมากับ MSN ฮะ โอ้ my god มีแค่หลุยส์โซเลสฟิตเองเหรอเนี่ยโอ้โหผมไม่อยากคิดสภาพเลยนะครับถ้าเนย์มาร์ฟิตถ้าเมสซี่ฟิตในเกมเนี่ย นายจะโดนยิงเละเป็นขี้หรือเปล่าฝ่ายตรงข้ามอ่ะ โอ้โหแล้วมากับหน้าคู่อีกแล้วใส่แมนยูมาแบบนี้เดี๋ยวก็เจอหน้า3คุณผู้ชมคอมโบ MMN ในเกมนี้จะโหดขนาดไหนนะฮะแล้วเราไปดูกันในเกม
Que irán por una victoria importante y necesaria.
แล้วเกมนี้เล่นในบ้านเราซะ ด้วยขออนุญาตได้ไหมพา
Tenemos una muy buena asistencia en el estadio que ya refleja la magnitud de este choque.
เมอร์แทงเกียร์ ลูกเปิดหน่อย โอ้โห
Condiciones perfectas para que nos regalen un auténtico partidazo.
เสียดายแม่งเกียร์ลูก เปิดไม่ได้ว่ะ
El Emirates es un hito en el norte de Londres, pensado y diseñado con el mismo estilo de sus ilustres habitantes.
โหแม่ งซิโก้เลือกที่จะไปอยู่หลังเขาอีก เอาเว้ยหน้าคู่ เจอกับหน้า 3 นะครับผมผมไม่กลัวอยู่ละผมมากับ MSN อะแค่นั้นแหละมาดิประธานเป้
Y nos terminamos de acomodar y ya arrancaron a jugar.
วัดไหม โยน ไปเลยครับผมจังหวะนี้โหกสู้ได้ไหมเนี่ยโอ้โหเมสซี่ตัวเล็กว่ะ
Tailandia contra el Manchester United.
โอเคแต่เราก็ยังได้ทุ่มอยู่นะฮะ เข้ากลางไปครับผม
Palmer.
แล้วปัดให้เนมา
Neymar.
ดับซัดนับหนึ่งครับผมด้วยเนมาแค่นั้นแหละ โอ้โห การยิงครั้งแรกของเนมาแม่งไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆว่ะ เอาแล้วเนมาออกลงนับหนึ่งแล้วจังหวะนี้
Con un futbolista de esta magnitud,
โอ้โห ต้องรอดูนะคุณผู้ชมว่าเขาจะโดนถล่มหรือเปล่านะฮะ
nada me sorprende. Es otro ejemplo, otra muestra de lo determinante que es.
เมื่อ 3ตัวนี้ เล่นด้วยกันว่ะ ทำอะไรพวกโยน ให้เนมาไปเลยครับผม
Literalmente madrugó a todos.
Un tiro inolvidable desde afuera del área.
อึ๊บ
Lo dejó sin chances al arquero.
ปาดให้เมสซี่ โอ้โหไม่ได้ว่ะซิโก้ เรา
En cuanto tomó la pelota, ya sabía lo que iba a hacer.
เสร็จ แล้วเข้ากลางไปครับผม
Apuntó al arco y le dio con alma y vida.
เฮ้ยฝ่ายตรง ข้ามเพชรโอ้โหมันเพชรเลยอ่ะเล่นแรงจังวะ
Nada que hacer para el arquero. Fue una definición brillante.
Con un comienzo.
Salieron del vestuario con hambre de gol y pudieron plasmarlo en el arco de enfrente.
นี่ส่งขึ้นหน้าไป เลยคุณผู้ชมเราจะทำชิ่ง ปาดให้เมสซี่ นี่แหละ
La filtra la carrera. Pasó muy bien.
ดับปานโค้งนี่ไงล่ะครับเมสซี่ออกลง
¡Fútbol, fútbol, fútbol!
My God เนมาเมสซี่ตอนนี้
¡Magnífico!
เหลือหลุยส์ซัวเรสแล้วนะฮะ
Al orgullo de cumplir 300 partidos con esta camiseta,
โอ้ โหยิงคนละเม็ดว่ะคุณผู้ชม
se le suma esta alegría inolvidable para este jugador.
แล้วคน ละเม็ด แบบว่าโอกาสการยิงครั้งแรกของแต่ละคนด้วยนะครับเนี่ย
Así se le envía la pelota, con calidad y violencia.
Las pelotas de ahora son tan ligeras que es casi imposible saber
คือไม่ พลาดเลยอ่ะ วิ เข้มเกินจีเนียสแม่ง เข้ม เกินไอสัตว์
hacia dónde van a salir despedidas.
โอ้โหใส่ แว่นตาแม่งเข้มเฉย
Y menos cuando el remate es perfecto como el que acabamos de ver.
บอกตรงแว่นตานี้ไม่มีขายนะครับเนี่ย
Estiraron la diferencia a 2 goles.
เชี่ยแว่นตานี้ขโมย น้องมาใส่อ่ะแค่นั้นแหละแค่อยากจะเบียว
Estos últimos minutos han sido arrolladores y no parece que vayan a sacar el pie del acelerador.
เอาเดี๋ยวเว้ยโซเลสนายยิงหน่อยนะพวก ปาด
Recupera la pelota en su campo y corta el avance.
โอ้โหปาดที่ โซเลสไม่ได้คุณผู้ชมเสียดายถ้าปาดตะกี้หลุดแน่
Messi.
โอ้ยใจเย็น
Tremendo corte, impecable, era peligroso.
เมสซี่
Messi.
เมสซี่พาเมอร์เติม
Intenta un pase al vacío.
ส่งให้ โอ้โหแม่งไม่มีใครมาช่วยเลยวะ
Mira el reloj y marca. 30 minutos de juego.
เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยใคร บอกกูเบียวแว่นตาไม่ได้เบียว
¡Qué buena pelota le pusieron!
ไม่ได้เบียวนะครับบอกตรงว่าใส่แล้วจะเล่น เก่งขึ้นดับ
Abre al sector izquierdo, buen pase.
โหโดนเขาสองโอ้โหล้มอีก
Messi.
โอ้โห โอ้โห
¿La aguantará? ¡Le pegó al arco!
นี่แหละ
¡Mbappé, golazo!
ยิงกันไปยิงกันมานี่แหละผมชอบ
¡Gol de Mbappé! Señoras, señores, de pie, apláudanlo fuerte porque aquí está el fútbol, aquí está Mbappé.
เอาว่ะคุณผู้ชม 2-1 มันแล้วล่ะเกมนี้ขอแบบยิงกันไปจนโหดได้ปะ
Señoras, señores, amigos del fútbol, esto se está poniendo apasionante.
ใครจะเป็น MVP ในเกมนี้วะคอมโบ MSN อ่ะ
Lo separa solo un gol para llegar a la igualdad.
เดี๋ยวผมจะ เล่นเกมช้าเลยนะครับ เราจะครอง เกมละ
Qué bien hizo la pausa para no quedar enganchado. Estaba perfectamente habilitado.
ให้แบ็คไปสวย เดี๋ยวมาหาช่องหน่อยส่งให้โซเลสดีกว่า
Solo hay un gol de diferencia.
โซเลส
Están muy cerca de empatar el partido.
ทำชิ่ง ไม่ถึง
¿Podrán lograrlo?
เมสซี่ ดับ ปันโค้งนี่ไงล่ะครับผม เมสซี่นำ2ลูกฮะ โหแล้วดูท่าดีใจนี้ MSN ครับผมเป็นไงก่อนเพื่อนโอ้โหผมอยากเห็นมากที่สุดแล้วท่าดีใจเนี่ย
Marca la diferencia ya de dos
โหเมสซี่จัดให้แม่งเมสซี่โคตรเข้มอ่ะเกมนี้
Magnífico, Diego
เอาแล้วไงฝ่ายตรงข้าม 3-1 ฮะแต่โซเลสยังไม่ออกลงเลยนะครับเนี่ยโอกาสการยิงแทบจะไม่มีเลยคุณผู้ชมกองหน้า
Ese disparo.
แล้วโซเลสปาดให้โซเลส
Por la idea.
เฟกช็อตแล้วซัดนี่ไงโอ้โห ชนเสาสองเด้งแล้วเข้า เนย์มาร์ยิงแล้วเมสซี่ยิงแล้วซัวเรสก็ยิงแล้วอ่ะคุณผู้ชมมันคอมโบกันทำไมมันเก่งขนาดนี้วะ
Su mejor ritmo.
เฮ้ยฝ่ายตรงข้ามมีกินระเบิด
La pelota y salieron con velocidad.
ทำอะไรพวกเฮ้ย
Otro impacto.
สวย ยิงแบบนี้แหละนายจะไม่ได้ออกเกม 4-2 อ่ะฝ่ายตรงข้ามก็ไม่ยอมเหมือนกันว่ะ วิ่งมาเดือดเฉยแม่งเดือดตั้งแต่ครึ่งแรกเลยว่ะคุณผู้ชม
A todos.
เกมลูกเปิดไม่ได้ครับผมจังหวะนี้โอ้โหครึ่งแรกแม่งมันมากใครพลาดคลิปนี้ไปถือว่าพลาดมากๆนะครับผมบอกต้องคลิปนี้จะเป็นประวัติศาสตร์ของจีเนียสแน่เพราะว่าเราฟู MSN ร่างที่เก่งที่สุดของแต่ละตัวแค่นั้นแหละ รอดูครึ่งหลังนะคุณผู้ชมว่าต่อจากนี้ไปจะเป็นยังไงต่อนะฮะ มาครับผมมาต่อครึ่งหลังดีกว่าขอแบบเดือดเดือดเหมือนเดิมเหมือนครึ่งแรกนะพวก แบบนี้แหละผมชอบเกมมันๆเดือดๆแบบนี้แหละ สวยโยนไปเลยคุณผู้ชมแผ่นนี้โยนง่ายหลุดง่ายด้วย อุ๊ยพาเมอร์เติม
¿Qué contra tienen, por favor?
ใจเย็นตบ ให้เนมา โอ้โหเนมาไปอยู่หลังเขา โอ้โหใครเห็นเนมา double touch ลมบ้าง <laughs> ผมกดอ่านเกมไปเผื่อล่วงหน้าช็อตข้ามช็อตแล้วอ่ะตะกี้ ทำอะไรพวก
Justo para interceptar.
ให้เมสซี่ไปเลยครับผมเมสซี่พลิกเมสซี่เอาเมสซี่ ปาดดอกนี้ ไม่ถึงซัวเรส ผมเห็นมันวิ่งออกตัวอะไรส่งนะครับ อุ้ย โอ้โหซิโก้ อ้าวขอบคุณมากพวก ดับ สัตว์โอ้โหติด โอ้เสียดายเนี่ยมายังนับสองไม่ได้ฮะ อุ้ยอุ้ยจังหวะนี้เปิดไปคอกโอ้โหสัตว์เลยประตูปัดหรือชนคานว่ามองไม่เห็นไอสัตว์แว่นดำเหลือเกิน นี่ขนาดเล่นไปด้วยแล้วแว่นโคตรดำอ่ะจอมืดเลยจังหวะนี้
El equipo está parado para jugar
อุ้ยไม่หลุดโอเค อันนี้ขนาดต่อให้นะครับใส่แว่นดำเนี่ยหน้าจอมืดนะคุณผู้ชมมองไม่ค่อยชัดนะครับเนี่ย
Arriba esperando aprovechar.
โอ้โหแค่นั้นแหละผมอยากใส่เอาเฟี้ยวอ่ะ <laughs> ใครจะว่ากูเบียวก็ช่างแค่นั้นแหละ สวย โยนขึ้นไปครับผม โอ้โหไปอยู่หลังเขา อุ้ยคุณผู้ชมเมสซี่เมสซี่ล่อง
Pase que rompe la defensa.
เมสซี่ปัด โอ้โห
Bastoni estaba atento para cortar.
ไม่ได้วะมันไม่แทงทะลุช่องไปด้านหน้า วะ
Tiene el objetivo principal casi asegurado.
แล้วฝ่ายตรงข้ามกำลังจะทำชิงผมรู้สึกว่า กองหลังผมหอบ
Es probable que ya no quiera arriesgar más.
แดกแล้วจังหวะนี้โอ้ โห สวยเคลียร์ไปครับผม
Firme y atento para despejar.
โอ้โหวีเอล่ามึงเล่นอะไรของมึงวะน่ะ สวย
Intercepta y se queda con la pelota.
เจน
Intuyó el envío y se la jugó.
ฝ่ายตรงข้ามมันเพสเลยบอกคุณผู้ชมโอ้ โหเนมาหอบแดกซะ
Intercepta justo ese balón y corta un buen avance del equipo rival.
แล้ว เราจะไม่มีทางเปลี่ยน MSN นะฮะ ตอนนี้เขายิงแล้วนะคนละลูกเมสซี่ยิง2 ไม่มีใครยิงนอกจากเขาเลยนะครับเนี่ย
Cuidado, esta puede ser muy buena. La abre por el sector derecho. La juega bien hacia adelante.
ใส่สุดไม่สนลูกใครอ่ะเกมนี้
Lee bien
อ้าว
y corta el pase.
เนมาหอบ แดกแล้ววะ
Anunció el pase y se interpuso bien en la trayectoria.
เนมา ดับโอ้โหหลบมาหนึ่ง ครับผมต่อให้จะหอบแดกอะ
Corrida por el izquierdo. Veremos si lo aprovechan.
เข้ากลางดีกว่า เจน
Vieira.
ตบให้เมสซี่ ดับ
Messi.
โอ้โหดับไม่ผ่าน
Simón.
คือถ้าผ่านตะกี้ได้ปั่นแน่ เมสซี่ เติม
Linda pelota, qué bien lo vio.
เฟก
Perfecto.
ช็อต
Aprovechan bien el espacio por ahí.
เมสซี่เมสซี่เมสซี่อดทน
Le ponen el cuerpo para moverlo.
โหไม่ได้ เมสซี่ปั่นโค้งโอ้โห สัตว์เมสซี่เป็นสุดจัด เฮ้ย กดแฮตทริกอะเมสซี่
Verdaderamente increíble.
ออกดีโอ้โหเป็นไงผมบอกแล้วบันไลไส้
Impecable.
นี่แหละครับผู้โชคดีที่สุ่มเจอจีเนียสได้จับ
Sí.
MSN น่ะ
¡Qué botinazo, qué zapatazo! ¡Imparable!
ดูดิ ครับ
Las pelotas de ahora son tan ligeras que es casi imposible saber
5-2 ออกหนีกัน เฉยอ่ะ
hacia dónde van a salir despedidas. Y menos cuando el remate es perfecto como el que acabamos de ver.
ของ จริงนี่แหละ ครับแค่นั้นแหละ
Y con este gol llega
โอ้โห บันไลไส้ของแท้ไหมล่ะดูดิ You won หรือว่า you win ออกเกมหนีกันเฉยเลย เป็นไง Full MSN หลายคนที่แบบรอคอยมานานมากๆขอเข้ามากันเยอะจัดผมจัดให้ตามคำขอแล้วนะครับสมใจอยากป่ะหวังว่าคลิปนี้คนดูดูแล้วจะสนุกดูแล้วสะใจนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นขอคนละ1ไลค์นะครับโคตรสุดเมสซี่เป็นของแท้จัดกดแฮตทริกอ่ะซัวเรสก็ซัดหนึ่งเนย์มาร์ก็ซัดหนึ่งไม่มีใครยิงนอกจาก MSN เลยนะครับเนี่ย โหสุดเกินใครพลาดคลิปนี้ในช่องจีเนียสคือจบแล้วครับเพราะว่าผมเชื่อว่าคลิปนี้จะเป็นประวัติศาสตร์ของช่องอย่างแน่นอนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์นะฮะและอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะแล้วเจอกันคลิป หน้า
Bitch, I wanna party like Chris Farley.